ไปเลยไปเลยเลยวิ่งไปวิ่งไปประจำที่ก่อนเนาะ วิ่งไปประจำที่หลวงปู่จะเตรียมอาหารให้นะครับ <laughs> ไก่รู้อย่างดีเลยครับ ไก่รู้ที่กินข้าวอยู่ตรงนั้นโอ้ย วิ่งไปกันใหญ่แล้ว วิ่งไปกันใหญ่แล้ววิ่งไปกันใหญ่แล้ว <laughs> หลวงปู่เดินตามไม่ทันแล้ว ปู่เดินตามไปแล้วตามไปแล้วครับ ชุดนี้ชุด <laughs> หัวเลี้ยวหัวแรง ชุดหัวหน้าครับนำหน้าไปก่อนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งตามหลังมา อ่าได้เวลา เวลากินข้าวกันครับ ข้าวกันครับ <laughs> มาชุดนั้นตามหลังมาครับตามหลังมาเยอะแยะเลย ตามหลังมากันเยอะแยะเลยครับอ่ากินข้าวกันครับกินข้าวกัน <laughs> อ่ากินแบ่งกันกินแบ่งกินครับไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง มีเยอะแยะมีเยอะแยะครับ มีเยอะแยะเลยครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กมาแล้วมาแล้วใครยังไม่มา ทางนี้ทางนี้ทางนี้เลย ครับก็ขอนำภาพบรรยากาศน้องไก่ กินข้าวกันตรงนี้ครับ ที่ที่เขากิน ทุกๆวันครับ กินตรงนี้ ครับก็อนุโมทนาขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องแมวน้องไก่นะ ได้ดูแลน้องน้องแมวน้องไก่ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ